คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับนาย FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้พี่คิงมาในรอบ8โมงเช้าไม่ผิดดูไม่ผิด8โมงเช้า <laughs> เมื่อคืนพี่คิงหลับไวนะเมื่อวานพี่คิงเล่นแปะไปรอบเช้าแล้วก็พี่คิงก็หลับนะเมื่อวานว่าจะเล่น2 ทุ่มรอบหนึ่งก็ไม่ได้เล่นนะ ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะวันนี้พี่คิงว่าจะมาลองเกมแมวสักหน่อยนะ เห็นไหมเห็นมีคนรีวิวเลย นี่มันไปมาจองกันหมดเลยนี่อีกเกมนึงนี่เดี๋ยวพี่คิงรีวิวแมวเสร็จพี่คิงจะไปลองเกมนี้รู้สึกว่าช่วงนี้กระแสนี้มาไดโนเสาร์นะแต่เรารีวิวแมวก่อนแล้วกันนะพี่คิงรับปากไว้ว่าจะมารีวิวแมวให้ใช่ไหมดูบรรยากาศเอานะเมื่อคืนรู้สึกว่าจะบบะใช้ได้นะ แต่พี่คิงไม่ได้เล่นไงเมื่อวาน หลับ เลย <laughs> โอเคประมาณนี้นะให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันมันไม่มี lucky time นะแต่ถ้ามี lucky time ก็จะมีคนมาแจ้งแบบนี้เหมือนที่เจโซแจ้งเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนรักแม่งน่าเล่นเมื่อคืนมี lucky time ใน lucky time มีแมวด้วยเมื่อวานพี่คิงน่าจะมาลองนะแต่ไม่เป็นไรมาเล่นในช่วงมันมี lucky time บ้างก็ได้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับนะวันนี้เพิ่งรอบ2 ทุ่มเองเหรอแสดงว่าเมื่อวานอ๋อนี่ โอ้โหแม่งเยอะมากนะเนี่ยแสดงว่าเมื่อคืนคนเล่นกันดุเดือดมากโอเคประมาณนี้ คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกแล้วไปดูคอมเมนต์แรกแล้วกันนะไหนวะกินแมว แมวแมว แมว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 อยู่ไหนแมว แมวอยู่ไหนอ๋อนี่เจอแล้ว มาดูกันว่าแมวอัปเดตมาเป็นยังไงนะแต่พี่คิงคิดว่า ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยเห็นมีคนไปแต่ลองได้น่าจะลองได้อยู่ไป ทำมา500อะไรก็ตายแล้ว เช้าชอบมีอะไรก็ตายพี่คิง เปิดมาสวยอยู่นะเนี่ย มีโอ้โห มาเราออโต้ดีกว่าขี้เกียจกด ช่วงนี้เมื่อยนิ้ว กดทำไมให้เมื่อยมือ ออโต้ไปอย่างนี้ก็ใช้แม่งเลย นะไดโนเสาร์เป็นยังไงบ้างใครไปลองแล้วบ้างรู้สึกว่าช่วงนี้ไดโนเสาร์พี่คิงเลื่อนดู 2-3 วันแล้วรู้สึกว่าไดโนเสาร์ช่วงนี้จะโบ๊ะบะกันดีเหลือเกินนะส่วนแมว รู้สึกว่าจะซาซาไหมอัปเดตมารอบนี้เนาะ แต่สาวถ้ำโอเคนะ สาวถ้ำโอเคขึ้นเยอะเลยแล้วก็ใครเช่นวิน เมื่อวานพี่คิงไปลองแล้วจะว่าดีจะว่าไม่ดีจะว่าแย่ก็ไม่แย่นะ มันไม่ค่อยตกดำ รอบนี้นะไม่รู้นะคนอื่นเป็นว่าใครรู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่พี่คิงไม่ค่อยตกดำแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คูณต่ำอัปเดตมารอบนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้คูณต่ำๆไม่ค่อยจะจ่ายนะอัปเดตรอบนี้ สายทุนน้อยกับสายแบบ ใจไม่ค่อยจะถึงแม่งแบบเราเนี่ยแบบกู้เนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ส่วนมาก ผางก็ไป165มาแล้วดอกแรก ไอ้วายตั้งมีอะไรมั่งโอ้โหไม่มีอะไรเลย พ่อมึงแล้วอุตส่าห์มาตั้งตัวใหญ่ดู แต่ก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่แมวช่วงหลังๆมันอัพมาแล้วยิ่งอัพยิ่งแย่ไง ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่ว่าไม่มีคนแตกนะ มันน้อยมากแม่งบางวันจะมาก็มาบางวันแบบไม่มาก็ไม่มาแต่เดี๋ยว scatter มา เดี๋ยว เห็นไหม หลังๆคนบ่นกันเยอะว่าเข้าฟรียากด้วย แต่วันนี้เท่าที่ดูลายด้านนอกโอเคอยู่นะ ซื้อไหม ปั่นดีกว่า อยากลองซื้อดูสักไม้เหมือนกันแหละเนี่ย จะได้รู้ว่าข้างในมันจ่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองครบสัก50ไม้นี่ก่อนแล้วกันนะ ถ้ามัน ไม่ไปไหนไกล <laughs> เดี๋ยวเราลองซื้อกันดูแต่หวังว่าคงจะเหลือให้ซื้อบ้างนะ ถ้าขาดทุนอ่ะ โอ้โห20หมุน20หมุนดังทรงๆแต่ยังดียังไม่หลุด500ยังไง โอ้โหว้าวหมด โอ้นี่ scatter มาน้อยมากเลยนะ เท่าที่ดูนะวันนี้นะเห็นไหม มีช็อตให้ลุ้นเข้าฟรีแค่รอบเดียวเองเนี่ย ดู มา2ตัวตลอด1ตัว ถ้าได้ลุ้นมันต้องมี3ไงใช่ไหมอย่างน้อยก็คือแบบมึงไม่แบบตึ๊ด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 มึงก็แบบมาอย่างน้อยมึงก็ต้องอยู่ในกระดานสัก3ตัวแต่นี้ไม่มีเลยนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าแมวจะมาดีเห็นไหม บับ รู้สึกว่าแมวจะมาป้วนเปี้ยนด้านนอกกระดานเยอะอยู่นะถ้ามาทรงนี้อาจจะได้ลุ้นแตกนอกบ้างนะ เมื่อกี้มันเหมือนดอกแรกเมื่อกี้เห็นไหม240นี่พูดไม่ทันขาดคำไงล่ะไงล่ะ268พูดไม่ทันขาดคำว่าวันนี้แมวมาป้วนเปี้ยนแปลกๆมาอีกแล้ว ข้าวปั้นช่องหนึ่งไม่มา เสียดายโอ้ข้าวปั้นเต็มกระดานเลยนะเมื่อกี้ เคแม่งอุตส่าห์หลุดมาตัวเดียว ลองซื้อไหม เท่าไหร่ดี4ด้วย300มาลองดูสักไม้แล้วกัน รู้สึกว่าวันนี้จะไม่เข้าฟรีไงมีลางสังหรณ์ว่ามันจะไม่เข้าฟรี ขอลองซื้อดูสักไม้ก่อน แต่วันนี้ลายด้านนอกอุ้ย เขาปั้นมาด้านในเว้ยยังได้พัดต่อ ซูชิ10ก็ได้ซูชิ10โอ้โหนิดเดียว โอ้264ดูโอ้โหเสียดาย10ช่อง2เต็มกระดานเลยเพื่อนโอ้โหไม่เหลือช่องเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ถ้ามาน่าจะได้สักนิดสักหน่อยนะเอาจริง ได้อยู่5หมุนแมวมาดีจัง64พัดโอ้โหนิดนึง โอเคไหมนี่เราไม่ขาดทุนแล้วเพื่อน พัดมาอีกแล้วโอ้ยวันนี้พัดมาบ่อยมาเลยพัดเงินกูมาพัดเงินเข้ามาให้กู ข้าวปั้นโอ้โห แล้วข้าวปั้นแม่งมาก็ปนเปี้ยนไม่เข้าเลยนะข้าวปั้นนี่หลายรอบนะ คูณ22แล้วเพื่อน เจเคขยับมารอแน่นอนอย่างนี้ฟับโบะโอ้50มีโอ้โหแมว โอ้แมวค่อยมาก็ได้ลูกเอาคำนวณก่อน เล็กหนึ่งหมุนคูณ24โอ้ จบแล้วมึงจะมาทำเพื่อ โอเค488ถือว่าพอได้อยู่นะแสดงว่าซื้อด้านในก็ได้ลุ้นอยู่แต่ปั่นก่อนแล้วกัน นะ เรา ไม่น่าจะเหมาะกับการซื้อติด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 สักเท่าไหร่พี่คิงว่าถ้าซื้อติดติดติดไม่น่าจะรอด แต่วันนี้ลายด้านนอกโอเคเลยนะเท่าที่ดูลายด้านนอกโอเคมาก มากๆสำหรับพี่คิงนะ นี่เห็นไหม โอ้โหแม่งไว scatter เริ่มโผล่มาที2ตัวแล้วลูก มาวายตั้งมีคิวล้อมีอะไรต่อพัดช่องหนึ่งสวยวายตั้งดอกนี้มี scatter 3ตัวเฮ้ย บับบึ๊บได้เจ ได้อยู่ช่องเหลือเยอะ1 2 3 4 5 1 2 3โอ้โห จบไวเหลือเกิน โอ้ได้ลุ้นรอบ2ช่องมันเหลือน้อยเนี่ยนะ วันนี้ได้ลุ้นน้อยแต่เนี่ยพอเราลองซื้อดูรอบเมื่อกี้รู้สึกว่า scatter จะมาบ่อยขึ้นนะพี่คิงสังเกตเห็นว่า scatter อยู่ในกระดานบ่อยขึ้นนะเห็นไหม เห็นไหม เริ่มมี2ตัวไหมเห็นบ่อยขึ้นแล้วนะ เจช่องหนึ่งไหม ครับปั้นได้หมดคิวช่อง3เจโอ้โหนิดนึงไม่ได้เหรอ แต่แมวดูเหมือนแมวเริ่มจะหายแมวไปไหนอีกแล้ว แมว แมว ไปไหนหมด โอ้หายไปไหนหมด โอ้ด้านนอกเริ่มหาย พอ scatter เริ่มมา ซื้อแม่งไหม450โอเคมา โอ้ย แมว4ตัว มันลุ้นกันด้านใน แม่ง อย่าว่าวเยอะดิ พัดต่อแล้วพัดรอต่อพัดรอต่อสวย มีข้าวปั้นแถมนิดหน่อยได้อยู่ มาลูกมาโอ้โหจบเร็วเหลือเกิน139โอเคเปิดมาถือว่าได้อยู่ แมวมาอีกแล้ว แมวมาขอคำนวณด้วย แมวมาขอคำนวณด้วย พัดช่องหนึ่งสวยบับ216มีโอ้โห combo ไปไหนหมด โอ้ยคูณ18แล้วลูกขอ combo บ้าง แมวมาดีนะเอาจริง พอแมวด้านนอกหายแมวด้านในมา โอ้โหนิดนึงนะ นิดนึงนะแมวโอ้โหโอ้โห4ตัว แล้วไม่คำนวณด้วย โอ้โห สามารถสุดท้ายว่าหมดโอ้โหกำไร20เดี๋ยว เพิ่มเบ็ดแม่ง มา12โอ้ย แล้วแมวมาโคตรดีเลยด้านไหนเมื่อกี้30กว่า30กว่าแม่งแต่มันคำนวณน้อยไม่ใช่คำนวณน้อยคำนวณพอได้แต่มันไม่ค่อยมี combo นะ มาไม้เดียวแล้วก็จึ้งหนึ่งหายไม้จึ้งจึ้งหนึ่งหายแม่ง ดู แต่วันนี้ลุ้นเข้าฟรีน้อยมากเลยนะปกติแมวน่าจะได้ลุ้นเข้าฟรีมากกว่านี้นะพี่คิงว่า โอ้โหนี่มา2รอบแล้วแบบ อย่าเรียกว่าลุ้นโอ้โหเหลือ2ช่องเอ้ยเดี๋ยว scatter มาอีกแล้ว ต้องให้กูด่าก่อนใช่ไหมด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อนแล้วถึงจะสำนึกใช่ไหม แม่ง โอ้โห200หมุน มึงดูเพิ่งมาโอ้โหมาก็มาแบบ เห็นไหม พอจะได้ลุ้นแม่งเหลืออยู่3ช่องเล็กๆอย่างเงี้ย มาคิวช่อง3ไม่มาแล้ว โอ้แล้วก็มาแต่แมวคำนวณบ้างลูก คำนวณบ้าง มา เคสวย มีอะไร10ช่อง2สวย A ช่อง2มา โอ้โห10แม่งมาโผล่ไหน โอ้แม่งเสียดาย A แคมกระดานเลย ไม่เอา A ก็ได้หือแม่งแมว4ตัวดูโอ้โห800โอ้ มาแล้วดอกแรกมาแล้วดอกแรกอย่างนี้ค่อยพอคุยกันได้เพื่อน มึงจ่ายให้กูบ้างโอ้แม่ง อะไรซื้อ450จ่ายกู20 บาทโอ้โห หมุนสุดท้ายคูณ28ขอแบบเน้นๆ โอ้เน้นๆอะไรว่าวหมด โอ้ว่าวเยอะนะ โอ้นี่ที่รวมๆเราซื้อ รวมๆซื้อแล้วเข้าฟรี แต่ละรอบว่าวสักครึ่งนะพี่คิงว่าเท่าที่สังเกตนะ ขาปั้น K Y มาอย่างนั้นลูกแมวมาด้วยขอแมวไม่มาแล้ว โอ้โห พอช็อตแบบเต็มกระดานอย่างนี้แม่งแมวหายดู เจช่องหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่เจช่องหนึ่งมา โอ้โหแม่ง ดูแล้ว combo ดีๆแม่งแมวไม่มานะเสียดายดู121อ่ะ แต่ด้านในก็จ่ายว่าจ่ายไม่น่าเกลียดนะถ้าเป็นความคิดพี่คิง ซื้อ3ตีว่าซื้อ3ไม้ขาดทุนไม้หนึ่ง เมื่อกี้นำพอไม้แรกเราซื้อ300เราได้500ใช่ไหม ไม้ที่2ไม้ที่2ก็ได้ถึงจะได้20ก็ไม่ขาดทุนนะ แสดงว่า พอซื้อได้นะแมวรอบนี้แต่แมวรอบนี้รู้สึกว่าจะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนเล่นเลยไม่รู้ทำไม วายตั้งดอกนี้มีอ่ะอุ้ยอุ้ย โอ้โห แม่งดู417โอ้ยอ้าวมือลั่น ซื้อแม่งเลยไหม ซื้อแม่งเลยไหมเหลือ2,000ไป12เราซื้อเท่าไหร่ไป12เมื่อกี้ แม่งดูโอ้โห ไหนเราขอดูหน่อยดิเบ็ด12ซื้ออะไรวะ900โอเคมาได้อยู่พอไหว900ถือว่ากำไรรอบเมื่อกี้มาซื้อแล้วกันนะโอ้โหแม่งดูเคค่ะช่อง2ช่องเดียว อีกแล้ว เปิดมา2หมุนคูณ12แล้วขอคำนวณหน่อย คำนวณหน่อยเจ ฟับโบ16 บาทมีอะไรต่อเค ครับบ้านอโท เค ได้อยู่นะ มาโอ้โห ขอตัวใหญ่ๆบ้างลูก คูณ16แล้วเจ โอ้โหเบากริบ โอ้โหแม่ง พอซื้อแพงๆดูทรงจะออก เจโอ้โหเจเต็มกระดานเลย มีคิวโอ้โหแม่งจบ208แม่ง ปันไป40ซื้อแม่งไม่พออีกไป18ซื้อเท่าไหร่วะ1,350มาแม่ง ยังไงลูก พัดมา มาลูกมา เจวายตั้งดอกนี้เครอแล้วโอ้โหไม่มาแต่เคจริงๆครับปั้นช่องสองสวย แมวคิว สวย มาต่อ โอ้โหคอมโบโอ้โหดู519โอเคเปิดมาสวยโอ้แม่งเอขาดช่องสองช่องเดียวดู อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว700เอมามา เจสวย วายตั้งวายตั้งวายตั้งอย่าโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรทุกทีเลยว่าวายมา โอ้พอวายมาแล้วมึงก็ไม่เข้าอะไรเลยมึงเป็นอะไรของมึงวะ โอ้โหแม่งมาหน้าสวยมากเมื่อกี้ ไม่เข้าก็ช่างมึงโอ้ย โอ้ยดูเขาปั้นดอกนี้ดิ อะไร 4,100 โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เต็มกระดานนะทำไมมันจ่ายแพงจังวะ ดู อุ้ย 6,000 แล้วลูก มาต่อมาต่อ J ช่อง2มาเปล่าสวย A ช่อง3ต้องมาแล้วแหละโอ้ได้10อยู่ได้10อยู่ A ช่อง3โอ้โหนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ374 6,500มา 6,500เล็กสวยสวย โอ้ย ผมแม่งดูเคเสียดายโอเคนะไม่เป็นไร ดู โอ้ย 6,300โอ้ แม่งรอดตายกับข้าวปั้นดอกเมื่อกี้เลยโอ้ นะเอาจริงเมื่อกี้ ได้แล้วตั้งแต่ 1,700 พี่คิงแม่งโอเคตั้งแต่ 1,700 แล้วโอ้โหข้าวปั้นดอกเมื่อกี้ 4,000 เดี๋ยวค่อยกลับไปดูแล้วกันว่า มันแตกยังไงพี่คิงไม่แน่ใจเมื่อกี้มันก็ไม่ได้เต็มกระดานนะมันจ่าย 4,000 วะ เนาะคูณแค่16เองคูณก็ไม่ได้เยอะมากนะเอาจริงเนาะ โอเคประมาณนี้ไม่ต่อแล้วนะกับแมวนอก Lucky Time 8 โมงเช้าเนาะ โอ้โหเดี๋ยวไปดูรอบ Lucky Time แล้วกันว่ามีเกมอะไรเดี๋ยว อยากรีวิวไดโนเสาร์เดี๋ยวพี่คิงว่าจะน่าจะเล่นไดโนเสาร์ในช่วง Lucky Time เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีไหมนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ